ที่ได้รับผลกระทบจะมีมาตรการชดเชยอย่างเป็นธรรมรวมทั้ง
ได้นะครับสามารถช่วยเหลือพื้นที่วิกฤตภัยแล้งโดยเฉพาะ บุรีรัมย์ได้นะครับเพราะบริเวณตอนต้นน้ำนี้นะครับมีน้ำน้อยมีทำอย่างนี้ทุกๆปีครับมีมาเมื่อปี 2562 ปีที่แล้วนั่นเองที่มันก็จะเริ่มตั้งแต่ต้นเดือนเมษาระดับน้ำอยู่ที่ประมาณต่ำสุดอยู่ที่ประมาณของระดับน้ำโขง ครับในช่วง 40 ปีที่ผ่านมานะครับ ไม่ต้องรอฝนลดร่วงไปจนถึง กลางเดือนกรกฎาคมถึงต้นเดือนสิงหาจึงจะทำการ
อำเภอเชียงคานเนี่ย ในพื้นที่นี้มัน คาบเกี่ยว กับอำเภอเมืองตรงที่มันมีรอยเลื่อนเลยซึ่งปัจจุบันเนี่ยเพิ่งมีการ เกิดแผ่นดินไหว 3.8 ริกเตอร์ เกิดขึ้นนะครับ แล้ว สภาพแบบนี้นะ คือในรายงานของกรมทรัพยากรธรณีเนี่ยก็ระบุชัดเจนว่ารอยเลื่อนเลยเนี่ยเป็นรอยเลื่อนขนาดใหญ่ที่ 17 ของประเทศ ซึ่ง การที่จะสร้างโครงการใดๆก็ตามที่เกี่ยวข้อง กับ การ ทำโครงสร้างใต้ดินซึ่งโครงการนี้โขงเลยชีมูลเนี่ยต้องขุดอุโมงค์ใต้ดินนะครับมันเสี่ยงต่อการเกิดแผ่นดินไหวเนื่องจากมีการรบกวนเปลือกโลกจากการทำโครงการนี้ อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วนะครับแล้วถ้าเกิดมีการถล่มลงมาหรือมีแผ่นดินไหวแล้วโครงสร้างดังกล่าวถล่มลงมามันคุ้มค่ากับเงินภาษีของประชาชนที่ต้องสูญเสียไปกับโครงการนี้หรือไม่ และที่สำคัญที่สุดผลกระทบเหล่านั้นอยู่ในจังหวัดเลยอยู่ในอำเภอเชียงคานที่เป็นเมืองท่องเที่ยว แล้วถามว่ารายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อม หรือ EIA ที่สทนช.ทำอยู่ณปัจจุบันและนำมาปัจฉิมนิเทศนี้ได้นำประเด็นนี้เข้าไปศึกษาหรือไม่อย่างไร และก่อนหน้านี้ วันที่ 26 ตุลาคม 2562 ก็ได้เปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นที่ศาลาประชาคมอำเภอเชียงคานเช่นกันผมแย้งไปในส่วนของ ความ เป็นธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ต้องสูญเสียไปจากโครงการนี้ วิถีชีวิตชุมชนประมงพื้นบ้านรวมไปถึงความมั่นคงทางอาหาร ของคนในอำเภอเชียงคานหรือแม้แต่คนที่อยู่ในแม่น้ำโขงซึ่งพึ่งพาปลาที่อพยพเข้ามา ในปากน้ำเลยเพื่อวางไข่แล้วกลับลงสู่แม่น้ำโขง นี่คือเศรษฐศาสตร์ ของทรัพยากรที่เราจะต้องสูญเสียไป เจตนาของการประชุมครั้งนี้ก็คือเพื่อให้ทุกคน ได้ถูกนำไปเป็นหลักฐานว่ายอมรับกับ EIA นี้ นะครับแต่เราไม่ยอมรับ เราถือว่าเป็น EIA ที่ไม่ครบถ้วน และไม่มีความรอบด้านในทุกๆด้านที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะในพื้นที่หัวงานเพราะคนที่อยู่ในพื้นที่หัวงานบอกได้เลยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าศึกษาอะไรบ้าง ประมงพื้นบ้านไม่รู้เลยว่าเขามาเก็บข้อมูลตอนไหน แล้วข้อมูลดิบเก็บจากใครไม่มี นะครับ เราจึงเห็นพ้องต้องกันว่าโครงการนี้ หรือ EIA เนี้ย มันไม่ชอบ ด้วยการกระทำ ด้วยกระบวนการทั้งหมดทั้งมวลแล้ว
นะครับในการศึกษาครั้งนี้ก็ครอบคลุมถึงในเรื่องของผลกระทบเรื่องแผ่นดินไหวอยู่แล้วนะครับแล้วก็ ในกรณีของแผ่นดินไหวเนี่ยข้อมูลที่เรามีอยู่เนี่ยตรงนี้เป็นรอยเลื่อนขนาดเล็กนะครับไม่ใช่รอยเลื่อนขนาดใหญ่ที่จะมีผลกระทบนะครับ ในระดับของแผ่นดินไหวบริเวณนี้เท่าที่เคยเกิดเนี่ยนะครับประมาณ 2 3 4 ลิตรเท่านั้นเองนะครับซึ่งเราก็ดูในภาพรวมอยู่แล้วว่าโอกาสที่จะเกิดถึง 4-5 มีไหมนะครับซึ่งอาจจะมีนะครับซึ่งตัว โครงการเราเนี่ยเป็นอุโมงค์ส่งน้ำนะครับแล้วก็มีการเก้ามีการไล่นิ่งกันอย่างในระดับหนึ่งนะครับซึ่งผลกระทบคงจะไม่มีนะครับกรณีเป็นอ่างเนี่ยอาจจะมีผลกระทบบางบ้างนะครับแต่ว่าของเราไม่ได้เป็นอ่างนะครับ
ครับ โครงการโขงเลยชีมูลนะครับมี โครงการประตูระบายน้ำศรีสองรักเป็นส่วนหนึ่งด้วยไหมครับ
คนละส่วนครับศรีสองรักก็จะอยู่ในแม่น้ำ ในแม่น้ำเลยที่ถัดขึ้นไปนะครับเป็นตัวการเก็บกักน้ำ ในลำน้ำนะครับตัว โครงการนี้จะอยู่ข้างท้ายลงมาเป็นการรับน้ำเข้ามาจากแม่น้ำโขงกรณีแม่น้ำโขงมีระดับสูงเพียงพอนะครับก็คือว่า เรามีความต้องการที่จะใช้น้ำจากแม่น้ำโขงบางส่วนเพราะว่าในขณะนี้เราใช้น้ำจากแม่น้ำโขงผมเรียกว่าน้อยมากเราใช้มีสถานีสูบน้ำข้างรอบๆข้างๆนั่นเองนะครับเราไม่ได้ใช้แทบไม่ได้ใช้น้ำเลยนะครับเพราะว่าของเราในแม่น้ำโขงมันเป็นชายแดนทั้งหมดนะครับเราไม่สามารถที่จะไปพัฒนาหรือทำอะไรกับตัวแม่น้ำโขงได้
เหตุที่เลือกเอาจุดนี้เนี่ยเพราะว่าน้ำโขงเนี่ย ตลอดแนวชายแดนประเทศไทยมีหลายร้อยกิโลเมตรเหตุที่เลือกจุดนี้คือยังไงครับ
มันสามารถส่งน้ำด้วยแรงโน้มถ่วงได้นะครับในระยะยาวเนี่ยมันจะลดต้นทุนในการจัดการนะครับคือถ้าไปจุดอื่นเนี่ยส่วนใหญ่ต้องใช้สูบน้ำค่าสูบน้ำในอนาคตเนี่ยนะครับพลังงานเนี่ยเราก็ไม่มั่นใจนะครับว่าต่อไปพลังงานมันจะแพงขนาดไหนนะครับ
ครับ
ซึ่งการใช้ระยะยาวโครงการนี้นะครับวางก็ 30-50 ปีขึ้นไป ก็เลยจำเป็นที่ดูตรงนี้แล้วมันมีความเหมาะสมที่สุดนะครับ
ครับหลังจากนี้การศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมจะนำประเด็นนี้เข้าไปพิจารณาด้วยไหมครับ
ด้วยครับในหลักการเนี่ยมีผู้คัดค้านหรือมีประเด็นอะไรที่เกี่ยวข้องนะครับเราก็ต้องไปดำเนินการ เพิ่มเติมนะครับแล้วก็ส่งไปให้คณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติพิจารณาด้วยว่า ข้อกังวลต่างๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่เนี่ย นะครับแล้วเราดำเนินการไปเนี่ยทางกรรมการเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนะครับกรรมการเองเนี่ยถ้าไม่เห็นด้วยเขาก็สั่งให้ดำเนินการเพิ่มเติมได้นะครับ
ครับโอเคครับขอบคุณครับท่านครับ
ครับ